ที่จะไปดูคลิปฝากกด subscribe กดกระดิ่งตุ้งติ้งตุ้งติ้งให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนพบเราช่อง P N M Power อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงมือถือออกใหม่ของค่าย Samsung Galaxy M สามสิบเอ็ด นะคะ เปิดตัวเป็นอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และกำลังจะวางขายในประเทศของเรา ประมาณปลายปลายเดือนมีนาคมนี้แน่นอนค่ะ มาดูสเปคของเจ้าตัว Samsung Galaxy M สามสิบเอ็ด กันนะคะ มาพร้อมหน้าจอ Super AMOLED แบบ Infinity U Display ขนาด หกจุดสี่ นิ้ว ความละเอียดให้มาเป็น Full เอช ดี Plus ซี พี ยู นะคะให้เป็น Exynos เก้าหกหนึ่งหนึ่ง ส่วนหน่วยความจำนะคะมีให้เลือกคือ แรม สี่ กิก รอม หกสิบสี่ กิก และ แรม หก กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ส่วนตัวที่จะเข้ามาในขายในบ้านเรานะคะ น่าจะเป็นตัว แรม สี่ รอม หกสิบสี่ กิก ค่ะ ส่วนเรื่องกล้องนะคะ กล้องหน้าให้ความละเอียดมาถึง สามสิบสอง ล้านพิกเซล กล้องหลังนะคะให้มาถึง สี่ ตัว ความละเอียดหลักนะคะให้มาถึง หกสิบสี่ ล้านพิกเซล กล้องเลนส์มุมกว้างหรือเลนส์ ultra wide นะคะ ให้ความละเอียดมาถึง แปด ล้านพิกเซล และกล้อง Depth Camera ให้ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล กล้อง macro ให้ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซลนะคะแบตเตอรี่นะคะให้มาถึง หกพัน มิลลิแอมป์และรองรับการชาร์จไวนะคะ เป็นแบบ Type C ถือว่าแบตให้มาเยอะเลยทีเดียวค่ะ มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android สิบ มาพร้อมกับ One ยู ไอ เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สอง สีนะคะ คือสี Blue และสี Black รุ่นนี้นะคะจะมีขายในบ้านเราประมาณปลายๆเดือนมีนาคมนี้ค่ะ ส่วนราคานะคะก็น่าจะ หกพัน ปลายๆ ไม่น่าจะถึง เจ็ดพัน ค่ะ ใครที่กำลังสนใจรุ่นนี้อยู่เตรียมตังค์ให้พร้อมนะคะ สิ้นเดือนนี้เจอกันแน่นอนค่ะ ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย